เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแม่ถ่ายวิดีโอก่อน กังฟู กังฟู ส่งให้ ยูโร ยูโรให้ปลาใหญ่ ลงทีมค่ะสิบสามปี กับสิบสี่ สวยฮึบ ไปเจ้าคุณ เจ้าคุณให้กังฟู
มันสิเลี้ยงไว้ติ
ไม่ได้เลี้ยง
อืมง่ายๆบ่ให้ เสียอีก
ไปเองเอา
ตามกันอีก
พายุเขาจะไปเองไง เขาไปได้เขาไปเอง
ป้าป้า
ออกไปก่อนค่ะแม่ถ่ายวิดีโอก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย โอ้ย หนูตีละครั้งเหรอคะ
ยังไงเขาทัน เขาคัดมาปีกเป็น